คำพูดทรงพลัง พูดกับตัวเองในทุกๆวัน เพื่อจิตใต้สำนึกจะได้จดจำแต่ถ้อยคำเชิงบวก และดึงดูดสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิต เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ฉันเปิดรับโชคลาภแล้วในเช้าวันนี้ ฉันมั่งคั่งขึ้นในทุกๆด้าน ฉันเติบโตขึ้นในทุกๆวัน เงินทองเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ฉันร่ำรวยมากขึ้นในทุกๆวัน ฉันเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่ได้พบเห็นฉัน ฉันดึงดูดผู้คนดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันมีความสามารถ ฉันฉลาด ฉันทำได้ วันนี้ฉันเจอแต่ผู้คนที่เป็นกัลยาณมิตร วันนี้ฉันเจอแต่ผู้คนที่สนับสนุนและให้โอกาสที่ดีกับฉัน ฉันเป็นคนหาเงินเก่ง ฉันเจอแต่ลูกค้าที่ดี เงินทองหาง่ายมากสำหรับฉัน ฉันเปิดการขายปิดการขายได้อย่างง่ายดาย ฉันยอดเยี่ยม ใครที่ได้เจอฉัน คนนั้นโชคดี ฉันอยู่ในโลกที่มั่งคั่ง เหลือเฟือ โลกใบนี้มีสิ่งที่ดีมากมายเพียงพอสำหรับทุกๆคน ฉันมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยม ฉันเก่งและสุดยอด หน้าที่การงานที่ฉันทำ ทำเงินให้กับฉันมากมาย ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันเป็นคนมีความสามารถและมีเสน่ห์ ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ฉันเป็นคนกล้าหาญ ฉันมีสมองเศรษฐี ฉันทำอะไรก็สำเร็จทุกสิ่งอย่าง วันนี้ฉันเจอแต่ลูกค้าที่ดี ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลาและทุกทิศทาง ฉันเป็นคนรวย เงินรักฉันและฉันรักเงิน ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดในวันนี้ ฉันเห็นอย่างทะลุปลุกโปร่งว่าฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ทุกๆวันฉันสร้างมูลค่าให้กับผู้อื่นและโลกให้รางวัลกับฉันเป็นความมั่งคั่ง ฉันเป็นนักผลิตไอเดียเงินล้าน ฉันคิดสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันมีจิตที่ยอดเยี่ยมและทรงพลัง ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาสู่ชีวิต ฉันชื่นชมคนรวย เพราะฉันก็คือคนรวย เงินของฉันทำงานหนักเพื่อฉัน และทำเงินให้กับฉันมากขึ้น สมองอัจฉริยะของฉันคิดหาหนทางให้กับเรื่องราวที่ท้าทายได้เสมอ ฉันเต็มใจเปิดรับเงินจำนวนมากมายเข้ามาในชีวิต ฉันมีสมองมหาเศรษฐี ฉันดึงดูดโชคลาภในทุกทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันมีคนรักที่ยอดเยี่ยม ฉันมั่งคั่งและร่ำรวย ฉันพูดจาไพเราะและฉันเป็นคนมีเสน่ห์ ทุกๆเช้าฉันตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกมั่นใจ ฉันมีครอบครัวที่อบอุ่น ฉันคู่ควรกับลูกค้าที่ดี ปีนี้คือปีทองของฉัน ฉันคิดทำสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันมีจิตเศรษฐี ฉันเสกสร้างเงินจำนวนมหาศาลตามที่ฉันต้องการได้จากศักยภาพของฉัน ฉันขอบคุณเงินที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ ฉันขอบคุณเงินที่กำลังจะหลั่งไหลเข้าบัญชีของฉัน ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับเงินทุกจำนวน ฉันสร้างประโยชน์สร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น ฉันขอบคุณวันใหม่นี้ เพราะวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ฉันโฟกัสไปที่การพัฒนาตนเองให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ฉันดึงดูดโชคลาภในทุกทิศทาง ฉันได้รับเงินทองมากมายกว่าที่ฉันคิดไว้เสมอ ฉันเป็นคนยิ้มง่าย ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ใครได้พบฉัน เขาจะได้รับพลังงานดีๆจากฉันเสมอ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดลูกค้าที่ดี ฉันคู่ควรกับลูกค้าชั้นยอดเท่านั้น ฉันงดงามจากภายในสู่ภายนอก ฉันมีวาจาประกาศสิทธิ์ คำพูดดีๆที่ออกจากปากของฉันเป็นจริงเสมอ ฉันเสกสร้างชีวิตใหม่ด้วยตัวของฉันเอง ฉันรักและศรัทธาในตัวเอง ฉันเปล่งประกายในทุกที่ที่ฉันไป ฉันรวยขึ้นในทุกเศรษฐกิจ ฉันเป็นนักให้โอกาสตัวเอง ฉันลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ฉันออกแบบความร่ำรวยของตัวเองได้ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองเป็นคนมั่งคั่ง ร่ำรวย ฉันเปิดรับโชคลาภแล้วในเช้าวันนี้ ฉันมีข่าวดีด้านการเงิน เงินเข้ามาหาฉันแบบง่ายๆสบายๆ ฉันเกิดมาเพื่อเปลี่ยนแปลงฐานะด้านดีให้กับครอบครัว ฉันคืออภิชาตบุตร พ่อแม่ภูมิใจในตัวฉัน ฉันเป็นคนกตัญญู ฉันเป็นคนดูแลพ่อแม่ ฉันขอบคุณความอัจฉริยะไอเดีย สมองเงินล้าน และความเป็นคนดี ความกตัญญูรู้คุณของฉัน ที่ทำให้ชีวิตของฉัน ผ่านทุกอย่างมาได้อย่างง่ายดาย ฉันคิด พูด และทำสิ่งใด ก็เป็นเงินเป็นทอง ทุกสิ่งที่ฉันต้องการ เข้ามาหาฉันในเวลาที่เหมาะสมเสมอ ฉันเงินเข้าทุกนาที ฉันเงินเข้าทุกเวลา เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันขอบคุณเงิน สิบ บาท ร้อยบาท หนึ่งพัน บาท หนึ่งแสน บาท หนึ่งล้านบาท สิบล้านบาท และร้อยล้านบาท ที่กำลังเดินทางเข้ามาหาฉัน ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในทุกสิ่งที่โลกใบนี้จัดสรรและส่งมาให้ฉัน ฉันรู้อย่างแน่ชัดว่าฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ